สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตั๊ก ศิริพรกลั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้โฮหลังกราบลาโรเบิร์ตสายควันในงานสวดพระอภิธรรมคืนที่ 3 เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่เศร้าโศกของวงการบันเทิงเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2563 โรเบิร์ตสายควันดาวตลกชื่อดังได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย 54 ปีที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์และล่าสุดตั๊ก ศิริพรปล่อยโฮหลังเห็นสภาพล่าสุดของเมียโรเบิร์ตสายควันซุบผอมไม่ยอมกินข้าว 3 วันหลังตรอมใจต้องจากสามีไปชั่วนิรันดร์โดยงานนี้สาวตั๊ก ศิริพรก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าหนูมาส่งพี่ขึ้นสวรรค์แล้วนะคะสงสารพี่แจ๋วมากๆเลยไม่ยอมทานข้าวมา 2-3 วันแล้วเราก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่ปลอบเขาไม่ให้ร้องแต่เราดันร้องเองขอให้พี่ไปอยู่ภพภูมิที่ดีนะคะไปอยู่บนสวรรค์นะพี่นะอีกทั้งสาวตั๊ก ศิริพรก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้โฮหลังกราบลาโรเบิร์ตสายควันในงานสวดพระอภิธรรมคืนที่ 3 โดยเธอนั้นยังได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอบคุณน้องๆที่ส่งวิดีโอนี้มาให้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ